ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานกับไร่ข้าวโพดครับ ที่นี่นะครับบ้านโคกขามตำบลบ่อทองอำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี ที่นี่ครับท่านผู้ใหญ่บ้านแห่งนี้ ท่านเคยเอาที่ให้เขาเช่านะครับไปปลูกทางด้านการเกษตรอย่างอื่น แต่ปีนี้ครับหันมาปลูกข้าวโพด แล้วก็มาติดใจกับคู่หูมหัศจรรย์เวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานโดยให้ญาติเป็นคนทำวันนี้ทั้งผู้ใหญ่บ้านและผู้ที่ทำงานแทนผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านนั้นนะครับผู้ใหญ่บ้านเพราะว่าท่านทำงานหลายด้าน เปิดทั้งค่ายมวยด้วยนะครับสิงห์คลองสี่นะประกาศกันให้รู้ไปเลยว่าท่านทำค่ายมวย แล้วก็ยังทำด้านการเกษตรนะครับเป็นอาชีพเสริมอีกด้วยนะครับวันนี้สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับผมขอเรียนถามท่านผู้ใหญ่บ้านก่อนนะครับท่านมีชื่อจริงนามสกุลจริงว่าอะไรครับ
ครับ ทวีศักดิ์โพเปี่ยมครับ
ทวีศักดิ์โพเปี่ยมนะครับชื่อวงการมวยชื่ออะไรครับ
ก็ทวีศักดิ์สิงห์คลองสี่ครับ
โอ้โหทวีศักดิ์สิงห์คลองสี่นะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่ใช่ไหมครับ
ทวีศักดิ์สิงห์ ใช่ครับ
ที่หมู่3แห่งนี้
หมู่สามครับผม
และท่านนี้แหละครับมีชื่ออยู่แล้วว่า
กัญญาณีทองคุ้ม
กัลยาณีทองคุ้มมีชื่อเล่นไหมครับ
ชื่อต้อย
พี่ต้อยนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านมีชื่อเล่นไหมครับ
ผู้ใหญ่ห้อยครับ
ผู้ใหญ่ห้อยไหมดังนั้นพี่ต้อยก็มาดูแลให้กับผู้ใหญ่บ้านพ่อผู้ใหญ่นะครับ
จ้ะ จ้ะ
ผู้ใหญ่ถามนิดนึงครับที่แห่งนี้ที่ปลูกข้าวโพดเนี่ยเราปลูกข้าวโพดพันธุ์อะไรครับ
พันต้องทำ
ต้องถามอ้าวผู้ดูแล
<laughs>
ที่นี่ปลูกข้าวโพดพันธุ์อะไรครับ
ดูแลทำด้วย
6253
6253เนี่ยเป็นข้าวโพดยังไงครับลักษณะเด่นของเขา
ก็ฝักใหญ่แกนเล็ก
เม็ดก็จะเยอะสิเม็ดก็จะยาวถูกไหมครับ
เม็ดใช่เม็ดยาว
ถ้าแกนเล็กเม็ดก็จะยาวก็ถือว่านี่ก็พันธุ์นี้นะครับผู้ใหญ่ครับไปคิดยังไงถึงหันมาปลูกข้าวโพดที่ของเรา
ก็พอดีที่หมดสัญญาเช่าก็เลยแบบว่าอยากทำเอง
อ๋อหมดสัญญาเช่า อ๋ออยากทำเองเลยแต่ว่าเราความรู้ทางด้านการปลูกข้าวโพดเรายังไม่พอเพียง
ก็ไม่ค่อย
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ
เท่าไหร่ <laughs> ครับ
ก็เลยไม่ให้พี่ต้อย
ครับ
จ้ะ
พี่ต้อยเป็นผู้ดูแลดังนั้นหลักผมคงต้องถามที่พี่ต้อย
จ้ะ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับพี่ต้อยครับตอนที่ท่านผู้ใหญ่ห้อยบอกว่าให้พี่ต้อยมาดูแลนั้นพี่ต้อยคิดยังไงถึงมาปลูกข้าวโพดครับเมื่อก่อนเขาทำอะไรตรงที่เช่าแห่งนี้ครับ
ทำมัน
ทำ
มันสำปะหลัง
มันสำปะหลัง
สำปะหลัง
แล้วตอนที่มันมีลักษณะเป็นหมายความว่ามันโทรมหรือมันยังไงบ้างตอนนั้น
ก็มันเขาขุดไปแล้วพอดีเขาหมดสัญญาเช่าเลยก็ทำข้าวโพดต่อจากทำมัน
ตรงนี้มันมีกี่ไร่ครับ
10 ไร่
10 ไร่นะครับตอนนี้เราปลูกข้าวโพดได้ทั้งหมด10 ไร่เลยใช่ไหมครับ
จ้ะ
แล้วก็ไปรู้จักถามเลยว่าใครมาแนะนำคู่หูมหัศจรรย์ให้เรา
เจ๊ตุ๊ก
เจ๊ตุ๊กเขามาแนะนำ
จ้ะ
เขามาบอกยังไง
เขาบอกว่าให้ลองใช้ดูเขาว่าดีนะเลยก็พอดีหายาฉีดพอดีไง
เหรอครับ
จ้ะเลยก็ลอง
เรา ทดลองเรามีความเชี่ยวชาญยังไงกับการปลูกข้าวโพดปลูกมากี่ปี
ปลูกมา2 ปีแล้ว
นะฮะพี่ต้อยมีความชำนาญแค่2 ปีเองเหรอ
ใช่
ที่เราเข้ามาดูแลเนี่ยใช่ไหมครับ
นั่นแหละ
ปีแรกอะที่เราปลูกข้าวโพดอะตอนนั้นอะเราใช้วิธีการปลูกแบบไหนครับข้าวโพดที่สมัยของพี่ต้อยทำอะ
ก็เริ่มแรกเลยก็ไถ 1,300แล้วก็แปรด้วย1,700
ครับ ครับ
แปรทิ้งไว้ทำดินไว้แล้วฝนพอฝนลงก็ลงมือหยอด
ลงมาหยอดเราหยอดเองหรือใช้เครื่องหยอด
ใช้เครื่องหยอด
ผสมอะไรไปบ้างในการหยอดแต่ละครั้ง
ก็มีแต่ปุ๋ยรองพื้นอย่างเดียว
ใส่ไปพร้อมกันเลย
ใส่ไปพร้อมกัน
ครับผมก็คือไร่หนึ่งกี่กิโลต่อไร่ครับ
ไร่หนึ่งรองพื้น25 โล
ปุ๋ยนะ
ปุ๋ย
รองพื้น25 โล
จ้ะ
ต่อไร่
ต่อไร่
แล้วก็เมล็ดพันธุ์
เมล็ดพันธุ์ก็3 โล 2 ขีดต่อ1 ไร่
ต่อ1ไร่อันนั้นคือวิธีการปลูกของเรา
จ้ะ
ถามนิดนึงมันมีโรคอะไรบ้างข้าวโพดเนี่ย
โอ้โหมีหนอนมีเชื้อรา
หนอน ลาอะไร
แล้วก็ไรแดง
มีลา
มีเชื้อรา
อะไรเนี่ย ลาสีขาวลาสีเขียวลาสีดำ
สีดำ
ลาดำ
ราดำ
เชื้ออะไรอีก
เชื้อราเนี่ยก็มาจาก
ลาดำมีหนอนมะ
ราดำ มีหนอน
มีเพี้ยอะไรนะเพี้ยแดง
เพี้ยกระโดดอ่ะ
เพี้ยกระโดดอีก
นั่นแหละ
เฮ้ยมันมีโรคเยอะเหมือนกันนะ
เยอะ
มันมาช่วงไหนเอาไอ้เจ้าทั้งลาดำเพี้ยกระโดด
มันจะมาช่วงฝนตก แล้วจะเป็นเชื้อรา
ครับ
แล้วเพี้ยเนี่ยจะมาตอนข้าวโพดออกดอกหัวแล้วอ่ะ
ขึ้นหัวแล้ว
จ้ะ
และตอนนั้นเราใช้วิธีการยังไง
ก็ฉีดยา
จิต
ยาเคมีทั่วไป
เคมีทั่วไป
อ๋อแล้วมารู้จักตอนเมื่อต้นข้าวโพดเราอะปลูกไปได้กี่เดือนกี่วัน
ปลูกได้ไป45 วัน
เพิ่งมารู้จักกับคู่หู
ใช่
โดยเฉพาะตอน45วันเนี่ยต้นมาสูงขนาดไหน
ก็ใกล้จะออกดอกหัวแล้วกลมและใบกลมและ
ถ้าใบกลมนี่จะเตรียมออกหัวละ
ใช่ใช่ใบจะแหลมตั้งกลมนั่นแหละ
แหลมตั้งเลยนะเตรียม
มาเจอตอนนั้นพอดี
จะขึ้นหัวแล้วนะ
จ้ะ
จะขึ้นเป็นหัวเป็นฝักละถูกไหมครับ
จ้ะ
แล้วก็ของเราเนี่ยใช้วิธีการยังไงครับในการใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ย
ฉีด ใช้โดนฉีดแล้วใช้
ใช้
น้ำ20 ลิตรต่ออันเนี้ย ช้อนหนึ่ง
อ๋อน้ำ20 ลิตรช้อนหนึ่งและไคโตซานล่ะครับ
ไคโตซานก็
WorldPlant นี่ใช้ช้อนหนึ่งต่อน้ำ20 ลิตร
จ้ะ
ตัวนี้ใช้เท่าไหร่ครับอ๋อโดนเขามีน้ำอยู่20 ลิตรเท่านั้นใช่ไหมครับถังเขาอะ
จ้ะ
ที่ขึ้นไปพ่นได้ ก็นี่1ช้อนน้ำ20 ลิตรแล้วนี่นะครับกี่ฝากี่ซีซีกัน
ก็ดูตามอันนี้เลย
ลดอัตราส่วนไป
จ้ะ
ใช้ไคโตซาน5 ถึง 10 ซีซี
ต่อน้ำ 20
ต่อน้ำ20 ลิตรนี่1ช้อนนะครับก็
อันนี้1 ช้อน
1ช้อนดังนั้นเราก็ได้สูตรนะครับและตอนนั้นพ่นตอน45วันนั่นนะ เราใช้20 ลิตรนะไปกี่ไร่ได้ครั้งละกี่ไร่
20 ลิตรมัน
ผสมที่หนึ่ง
ผสมทีหนึ่งฉีดทิ้งมันหมดไป น้ำ200 ลิตร
อ๋อครั้งละ20 ลิตรนี่ทั้งหมดน้ำ200 ลิตรได้10 ไร่เลย
ใช่ใช่
พ่นไปใช้อัตราส่วนก็คือเพราะนั่นนี่ก็20 ช้อนถูกไหมครับ
ใช่
อันนั้นก็ประมาณสัก200 ซีซี
200 ซีซี
200 ซีซี นี่ก็20 ช้อนแล้วก็น้ำ200 ลิตร
จ้ะ
บอโดมันพ่นได้ครั้งละ ใช้โดรนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ครั้งละ20 ลิตร หลังจากพ่นไปแล้วเนี่ยมันแตกต่างยังไงกับเมื่อก่อนตอน45 วันครั้งที่ก่อนๆมา
อ๋อใบเขียวหนาตั้ง ใหญ่
ครับ เหรอเห็นชัดเลย
เห็นชัดเลยมีแตกต่างเลยเพราะลองครึ่งหนึ่งกับไม่ฉีดครึ่งหนึ่งแล้วไม้ปักไว้ผิดกันมากเลย
อ๋อเหรอนี่เรามีไม้ปักไว้ด้วย
มี
มีแปลงที่ไม่ได้ใช้ตัวนี้แต่ใช้แบบปกติ
แปลงทดลอง
แปลงเดียวกันแต่ลองยา
ลองตัวนี้
ใช่ลองตัวนี้ก็ประมาณ5 ไร่
พอพ่นครั้งแรกกี่วันถึงรู้ว่ามันใบตั้งใบหนา
3 วัน
เห็นเลย
เห็นผลเลย
นะ
3 วันออกมาดูตกกระจายเลยโอ้โหเป็นหนึ่งขนาดนี้เลยเหรอ
ใบมันตั้งใบมันหนา
ใบตั้งใบหนาเขียวใหญ่เป็นมันเลยอะผิดกันเลย
ผิดเลย ตอนนี้อายุได้กี่วันแล้วข้าวโพด
ตอนนี้อายุได้60 วัน
เราพ่นกี่ครั้งจนไปถึงตอนอายุ60 วันเนี่ย
2 ครั้ง
2 ครั้งตอน45 วันครั้งแล้วอีกครั้งหนึ่งกี่วัน
อีกครั้งหนึ่งตอนออก แอ้
แอ้ที่เป็นขนๆน่ะเหรอ
จ้ะ ที่เริ่มออกดอกหัวแหละ
ครับผม ตอนดอกแอ้นี่เราพ่นมาตอนนั้นมันกี่อายุกี่วันข้าวโพดอายุกี่วันตอนแอ้นะ
ตอนแอ้อายุ50 วัน52 วัน
52 วันก็หมายความว่า45 วันเราก็7 วันพ่นทีสิตอนนั้น
ใช่
อ๋อพ่น2 ครั้งเองนะ
2 ครั้ง
ปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปัจจุบันนี้อายุ66 วัน
66 วัน เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับพ่นมา2 ครั้ง กับแปลงที่ทดลองนั้นแบบเดิม
เปลี่ยนเยอะฝักใหญ่ ใบยังเขียวเหมือนเดิมใบยังหนาเขียวเหมือนเดิม
ครับ
แตกต่างกับที่ไม่ได้พ่น
และกับที่เรามีความรู้มาในการทำมา2 ปี ที่มาเห็นตอนอายุตอนนี้60 วันใช่ไหม
ใช่
60 วันนี่มันฝักมันบอก ใหญ่ขึ้น
ใหญ่
ต้นหนึ่งมีกี่ฝัก
2 ฝัก
ส่วนใหญ่
ต้นใหญ่2 ฝัก
2 ฝักโอ้โหดูแล้วก็จริงเนาะ
สามพัก
2 ฝักก็ยังมีเลยนะ ผู้ใหญ่บอกมองเห็นนะ3 ฝักด้วย นี่ไง ชัดเจนเลยหลังเราเนี่ยนะฮะ3 ฝัก โรคแมลงมันลดลงไหม ในการพ่นตอนโดนนั้นเราใส่ยาฆ่าแมลงอะไรลงไปด้วยไหม
ใส่ตอนฉีดยาหนอนนะใส่
ใส่ไปพร้อมคู่กันนี่เลย
ที่นอนขึ้น ใส่พร้อม
ก็พ่น2 ครั้งสิ
2 ครั้ง
ไอ้พวกลาดำที่เคยมี
ลาดำมันเพิ่งจะเป็นเนี่ยตอนฝนลงฝนตกแรงมากเนี่ย
ฝนตกเยอะ ไอ้อะไรอะไอ้แมงอะไรนะที่เมื่อกี้
ลายแดง
ลายแดงลายแดงเป็นไง
เป็นตัวบินเนี่ยพอเดินเข้าไปเนี่ยบินหึมเลยขาวเลยเนี่ยฉีดยาไปเนี่ยรู้สึกว่าเดินแล้วไม่
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ก็ดีขึ้นเนี่ย
คือลดลงไหม
ลด
ลดลงด้วยนะครับไม่เหมือนเมื่อก่อนถูกไหมถึงพ่นไปแล้วก็ยังมีอยู่
ใช่ ใช่แต่มีน้อย
อ๋อตอนนี้มีน้อยลงแล้ว แล้วก็มีอะไรอีกนะหนอนน่ะหนอนเจาะ
หนอนไม่มี
ไม่มีเลย
หนอนไม่มี
ก็แปลว่าเป็นแปลงที่ดีขึ้นไหมในสายตาเรา
ดีขึ้น
ท่านที่เคารพครับขณะนี้ผมจะถามนะครับว่า ต้นทุนเมื่อก่อนเนี่ยตอนมันอายุ60วันเนี่ยสมัยที่พี่ต้อยนะ พี่ต้อยปลูกอะตอนที่ใช้เคมีใช้อะไรปุ๋ยทางดินอะไรด้วยนะปุ๋ยเคมีอะไรต่างๆใช้ปุ๋ยแบบดั้งเดิมอะนะครับ กับปัจจุบันมาใช้คู่หูมหัศจรรย์ในการเนี้ย ทุนของเรามันลดลงไปไหม เมื่อก่อนทุนของเรามันเป็นยังไงบ้าง
เมื่อก่อนทุนสูง
ทุนเฉพาะ ปุ๋ยนะครับกับยาฆ่าแมลงถูกไหมครับที่เราใช้เป็นยังไงบ้างครับ
สูงเมื่อก่อนเนี่ยทุนสูงมาก
ครับ
ไหนจะค่าปุ๋ย ฮอร์โมนอีก
ครับ
แต่อันนี้ ฉีดอันนี้มาฉีดอันนี้คู่เดียวเนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้ฮอร์โมนท้องตลาดเลย
ฮอร์โมนนี่เขาใส่เพื่ออะไรครับ
ก็ช่วยบำรุงต้นบำรุงฝักอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราหลังจากตอนเรายังใส่ฮอร์โมนอยู่ไหมปีนี้
ไม่ใส่พอใช้ตัวนี้แล้วไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใส่ฮอร์โมนเพิ่มเติม
ไม่ได้ใส่เลย
ตอนนี้เราแกะดูเนี่ยเราหรือว่าเราจับดูเนี่ยมันแตกต่างกับฝักเมื่อก่อนเมื่อตอน60
จับมันจะแน่น
ฝักแน่น
ฝักแน่นและก็ใหญ่แตกต่าง
แตกต่าง ใหญ่ แตกต่างแค่60วันนี่นะ
จ้ะ
นี่เราจะไปเก็บอีกกี่วัน
110 ถึง 115 วัน
ก็อีกประมาณสักเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
เดือนกว่าๆนะครับ
ประมาณสิ้นเดือนตุลา
สิ้นเดือนตุลาก็ได้เก็บกันละผมถามต่อหนึ่งครับทุนเมื่อกี้ถามค้างไว้ ว่าใช้เยอะใช้เยอะ5 ไร่ของเราเนี่ยเมื่อก่อนเราใช้สักเท่าไหร่ ในการใช้เคมีใช้ ปุ๋ย
ก็อยู่ที่ประมาณ 2,000
ทุกครั้งนะ
จ้ะทุกครั้งอ่ะ
ที่เราใช้เคมีมาจนกว่าจะเก็บเนี่ยจะใช้ไร่ละ
แล้วก็เฉลี่ย จ้ะ
2,000
จ้ะ
ตอนเนี้ยถ้าไร่หนึ่งใน 2,000 เมื่อก่อน 2,000 ปัจจุบันหลังจะมาใช้คู่หูเนี่ยเราตกไร่ละเท่าไหร่
ก็ ตกไร่ละ กี่ร้อยวะ
เอาเป็นร้อยเหรอ
มาอันนี้คู่หนึ่งก็พันลดลงมาเหลือประมาณ
1,500
1,500 หรือ 1,400 เนี่ย
อ๋อ คือเมื่อก่อนเนี่ยใช้ 2,000 นะครับ
ใช่
ทั้งการดูแลทั้งยาฆ่าแมลงปุ๋ยต่างๆในอดีตนะครับเธอบอกว่า
ใช่
2,000 กว่าๆปัจจุบันเนี่ยเหลือแค่ 1,400 1,500 เอง
ใช่
ก็หมายความว่าลดมาเป็นจำนวน เรียกว่าในระดับที่ดีไหมครับ
ดีมาก
ในภาวะอย่างนี้
ใช่
ใช่ไหมครับในภาวะอย่างนี้แล้วเรามันถามว่าเอาละ เราเคยขายได้เนี่ยกำไรสุดๆเนี่ย มันได้กำไรเท่าไหร่ หมายว่าลงทุนสมมติว่าลงทุน100 บาทได้กำไรเท่าไหร่
ลงทุนร้อย ประมาณเนี่ยถ้าได้กำไรก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าบาท
ทั้งหมดนี่นะ
นั่นแหละ
ทั้ง10 ไร่นี่นะ
นั่นแหละ
ก็หมายความว่า4 เดือนเนี่ยเราได้เงินมา 20,000 บาท
น้อยจังเลย
น้อย
ก็ถือว่าน้อยนะ ในมุมมองเพราะว่ามันไปแต่ว่าถ้าเราต้องใช้จำนวนมากถูกไหมครับ
ใช่
เรามองออกไหมว่าปีนี้ เราน่าจะได้กำไรเพิ่มจากทุกครั้ง 20,000 บาทเนี่ยหลังจากใช้คู่หูเนี่ย
ก็คิดว่าจะได้เพิ่มมากกว่านะ
สักเท่าไหร่
สัก2 เท่า
40,000 อันนี้คือเป็นความคาดหวังและก็คาดการณ์เราจะมาติดตามอาจจะโทรศัพท์มาถามก็ได้ครับว่าหลังจากที่เพราะว่าทดลอง2แปลงนี่เนาะ
จ้ะ
ก็จะดูแปลง5ไร่นี่ว่าได้เท่าไหร่นะครับแปลงนู้นได้เท่าไหร่นะครับที่ทดลองอีก5ไร่เหมือนกัน ให้เห็นกันว่าความแตกต่างของทั้ง2ไร่เนี่ยแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ ถ้าผู้ใหญ่แปลกใจไหม
ครับ
ผู้ใหญ่ห้อยแปลกใจไหมว่าหลังจากใช้ไปแล้วเนี่ย ที่ผู้ใหญ่หันกลับมาบอกว่าเฮ้ยมาใช้ไอ้เนี่ยดีกว่าเนี่ยเพราะยังไงครับผู้ใหญ่
ก็เห็นความแตกต่างจากแปลงที่เราทดลอง ใช้กับไม่ใช้ มันผิดกันครับ
ผิดกันอันนี้คือผู้ใหญ่วางใจเลย
ครับ
แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ช่วยบอกในฐานะ
ก็วางใจให้ผู้ช่วยครับจัดการ
ให้ผู้ช่วยจัดการ ผู้ช่วยในฐานะการจัดการของเราเนี่ย เราอยากจะบอกคนยังไงว่าบางทีเนี่ย เกษตรกรมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
ใช่ครับ
ที่จะหันมาใช้อะไรง่ายๆ
ใช่
ถ้าเขาไม่ได้ทดลองใช้ไม่ได้ใช้จริง
มันต้องเห็น
เขาก็คงไม่โกหกเพราะต้นพืชมันโกหกคนไม่ได้ถูกไหมครับ
ใช่
มันจะบอกมาพี่ต้อยมีอะไรอยากจะบอกเพื่อนพ้องที่ปลูกข้าวโพดด้วยกันเพราะว่า เราปัญหาของคือเนื่องจากราคาข้าวโพดผันผวนถูกไหมครับแต่ต้นทุนมันสูงขึ้นทุกปี
ปุ๋ยแพง
แล้วรายได้เราก็น้อยลงแต่พอมาเจอคู่หูเนี่ยอะไรที่ทำให้เรามั่นใจว่าปีนี้เราถึงจะได้ 4-5 หมื่นในการปลูกครั้งนี้ครับ
ก็ดี ดูแล้วดีกว่าทุกปีที่เคยทำมาเมื่อมาใช้ยาตัวนี้นะ
สั้น ได้ใจความครับดีกว่าทุกปีเมื่อมาใช้ยาตัวนี้จริงๆนี่คือเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับคู่หูมหัศจรรย์ที่สามารถทำให้พี่ต้อยนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ห้อยมองเห็นความสำคัญว่าหลังจากที่ทำมาหลายครั้งหลายปีนะครับแล้วก็ให้เขาเช่ามาแต่ปีนี้ทำเองก็มาเจอความสำเร็จอันหนึ่งก็คือสำเร็จเรื่องเบื้องต้นก็คือลดต้นทุนไปแล้วนะครับที่สำคัญปีนี้คาดหวังว่าทุกทีได้ 20,000 ปีนี้คาดหวังจะได้เป็น 40,000 ในการทำธุรกิจครั้งนี้ทำด้านการข้าวโพดครั้งนี้นะครับและสำคัญแตกต่างก็คือมีแปลงที่ทดลองใช้แบบเดิมดั้งเดิมแล้วก็เอาถุงพลาสติกไปวางไว้เอาไม้ปักไว้ เห็นชัดผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่านี่แหละครับที่ผู้ใหญ่บ้านวางใจคู่หูมหัศจรรย์นี่คือการติดตามผลการทำงานเบื้องต้นเพราะเริ่มต้นใช้มาเป็นระยะเวลาแค่ กี่เดือนครับ
2 เดือน
2 เดือนนะครับดังนั้นเมื่อใช้มาแค่2 เดือนก็ยังตอบโจทย์สุดท้ายยังไม่ได้แต่รู้ว่าลดต้นทุนลงมาแล้วและต่อไปนี้ครับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดผมจะไปตามดูว่าท่านใดที่หันและให้ความสนใจกับการลดต้นทุนและที่สำคัญครับใช้ง่ายประหยัดต้นทุนและดูแลรักษาง่าย ในการพ่นแต่ละครั้งอ่ะ ทุกทีอ่ะเราเนี่ยใส่ปุ๋ยทางดินเนี่ยมันต้องเข้าไปใส่ ครั้งหนึ่งใช่ไหมครับก่อนที่จะไปเรียกว่าตอนดายใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ตอนนั้นเราใช้10 ไร่เนี่ยเราใช้เวลากี่วันในการลงไปดายไปใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยเหรอ
ครับ
10 ไร่ ใช้ วันดายเหรอจากหยอดมาดายเหรอกี่วันน่ะเหรอ
เอาได้ไปได้ ครับ
20 วัน
20 วันในการ
20 ถึง 25 วัน
หลังจากใช้โดรนเหรอครับในการพ่นคู่หู
ก็ประมาณ40 วัน
หมายถึงว่าเวลาระยะเวลา ในการพ่นนะครับเราใช้ระยะเวลากี่วันในการพ่นหมดไร่หรือว่าในการใส่ปุ๋ยต่อไร่ เช่นว่าอย่างเงี้ยครับวันหนึ่งสมมติว่าตอนเนี่ยเราใส่ปุ๋ยทางดินน่ะเราใช้เวลา1 วัน แต่ถ้าใช้โดรนเราใช้เวลากี่วัน
อ๋อ
แป๊บเดียว
ใช้แค่5 นาทีก็เสร็จแหละ
ทั้ง10 ไร่เนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเราใช้เวลากี่วันในการใส่ปุ๋ยทางดิน
ใช้รถ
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 วันหนึ่งเต็มๆใช่
ถึงทั้งหมด10 ไร่ และพอมาใช้คู่หูมหัศจรรย์นี่เราใช้เวลากี่วัน
ไม่ถึงวันประมาณชั่วโมงหนึ่งเต็มที่
กี่นาที เหรอ ก็แปลว่าลดเวลาของการ
เยอะ
ให้อาหารแก่พืช ถูกไหมครับ
ใช่
ถ้าเมื่อก่อนใช้ปุ๋ยทางดินก็ถึงกับวันหนึ่งอะ
ใช่
ถึงจะหมด10 ไร่เสร็จ10 ไร่ถูกไหมครับแต่อันนี้แต่ละครั้งแต่ละครั้งก็แค่ชั่วโมงเดียว
ใช่ ชั่วโมงเดียว
โอ้โหท่านที่เคารพครับทำงานง่ายสะดวกแล้วก็ อย่างเนี้ยนะครับที่พี่ต้อยบอกแล้วก็ท่านผู้ใหญ่ห้อยนะครับได้มายืนยันกับท่านตรงนี้ก็ถือว่านี่เป็นเขาเรียกว่าอานิสงส์ของผู้ปลูกข้าวโพดนะครับเบื้องต้นว่าถ้ารู้จักคู่หูมหัศจรรย์ตั้งแต่วันนี้และใช้ตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวมาดูกันครับว่าการเก็บผลผลิตเป็นอย่างไรแม้วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้วิทยาทานแก่ผู้ปลูกข้าวโพดด้วยกันนะครับแล้วก็ได้ตรงเนี้ยผมต้องขอกราบพระคุณเป็น